ประมวล รักร้อนแรงของคนบันเทิง ผ่านไปแค่4 เดือนแรกของปี 2566 คนในวงการบันเทิงเจอเรื่องรักๆเลิกๆหลายต่อหลายคู่ PPTV รวบรวมมาให้ดูกัน เบสยังไม่พร้อมพูดปมเลิก ตรงๆ บ้าน แม่อ้อย เผย สมรัก ออกมาพูดเพราะรักลูก แมท พินนี่ รับเลิก สงกรานต์แล้ว เคลียร์ไฮโซโพก แค่พี่น้อง เรื่องความรักของคนบันเทิงไม่เคยได้พักจริงๆ แค่4 เดือนแรกของปี ก็มีเรื่องรักๆเลิกๆหลายคู่เลยทีเดียว และยังมีประเด็นร้อนฉ่าเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการก่อตัวของความรักทั้งรุ่นเล็ก อย่างทายาทคนบันเทิง มิยาขีดกลางอาชิ นายขีดกลางใบเฟิร์น ลอ หรือขยับมาหน่อยรุ่นพี่ในวงการ พลอยขีดกลางโต้ง ต่างคนต่างโสดก็เปิดโหมดมารักกันเถอะทำหวีดทั้งไทม์ไลน์ฟาก ไอซ์ ปรียา เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการก็น่ารักสุดๆ ยิ้มไม่หุบต้องคู่ของลูลาขีดกลางฟิลิป ที่ขยี้หัวใจขึ้น status คนรักเรียบร้อย ฟากฝั่งรักคลุมเครือก็หลายคู่ โบขีดกลางกอดก็ช็อตซีนกองเชียร์ไม่น้อย เจ้ารัก10 ปีล่ม แม้ยังไม่ออกมาเคลียร์ชัดเจน แต่แฟนๆก็หายใจไม่ทั่วท้อง รอน อุ่นรักหรือเลิก ด้านคู่ชีวิตเจขีดกลางปิ่น ก็ยังไม่ชัดเจนว่าข่าวลือซุ่มหยาบจริงหรือไม่ แต่จากการเคลื่อนไหวทางโซเชียลก็ส่อแววข่าวลือจะเป็นจริงไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ที่รอหยาบถ้าเคลียร์ลงตัวหนิงขีดกลางจิน ร้อนแรงแซงทุกคู่ โคตรทรมาน หนิง ปณิตา วอน จิน มาเคลียร์ปัญหาครอบครัว ในขณะที่รอไม้หันอากาศเข้าไปต่อไม่ไหว พีคสุดๆแมทขีดกลางสงกรานต์ที่แยกย้ายกัน move on ยืนยันเลิกกันไม่มีมือที่3แต่อนาคตใครจะมีรักก่อนคงต้องจับตากันต่อไป เพราะฝ่ายชายเจอข่าวลือสนิทสนมดารามอจุดจะจริงไม่จริง รอเจ้าตัวยืนยันแต่คู่นี้จังหวัดจันทบุรีดีแต่หลายคนเสียดาย กรีนขีดกลางธันวาจังหวัดจันทบุรีรัก 8 ปี เหลือสถานะเพื่อนและเป็นกำลังกันต่อไป เหมือนคู่ของนิกกี้ขีดกลางก้อย ออกมานั่งโต๊ะเคลียร์ชัดเจน เลิกเป็นคนรักด้วยเรื่องคนสองคน ไม่เกี่ยวมือที่3ส่วนหนุ่มสายฮาแจ็คแฟนฉัน ก็ออกมายอมรับเองว่ากลับมาโสดอีกครั้ง เลิกราแฟนสาวนอกวงการที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้แล้ว ด้านคู่คลั่งรัก เบสขีดกลางตรงๆ ดูทว่าจะจังหวัดจันทบุรีไม่สวย พ่อฝ่ายหญิงออกมาแฉฝ่ายชายยับ ส่วนสาเหตุแท้จริงที่ต้องเลิกรากันนั้นต้องรอฟังจากปากทั้งคู่เองดีที่สุด อีกคู่ที่หลายคนลุ้นก็นางเอกตะคมยุค 90 พิงกี้ สาวิกา กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ตุ้ย ธีรพัฒน์ที่ข่าวลือแรงว่าย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันแล้ว แต่ด้วยสถานะที่โสดกันทั้งคู่ กองเชียร์ก็เลยดูมหาศาล พากันจิ้นเอาบากให้รักกันจริงๆนอนนี้ต้องรอการ confirm จากเจ้าตัวเอง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ต้องบอกว่าความรักคนบันเทิงร้อนแรงยิ่งกว่าต้มยำหม้อไฟและมีฮลก็หอลายสีสันเลยจริงๆต้องรอดูกันต่อไปว่าคู่ไหนจะมีเซอร์ไพรส์ให้ติดตาม เบสยังไม่พร้อมพูดตมเลิกตรงๆบ้านแม่อ้อยเผยสมรักออกมาพูดเพราะรักลูก